สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูเป็นเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูเป็นก็จะให้เด็กๆนะคะ เรียนรู้ส่วนประกอบของกระทงนะคะ และวิธีการทำกระทงนะคะ เราจะมาดูส่วนประกอบของกระทงกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะเรามาดูที่ภาพกระทงกันเลยนะคะ ก็จะมีธูปใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีเทียน แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีดอกไม้ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีกลีบกระทงใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ ก็จะมีฐานกระทงใช่ไหมคะเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าส่วนประกอบของกระทงมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งค่ะก็จะมีธูปใช่ไหมคะสองก็จะมีเทียนสามก็จะมีดอกไม้ แล้วก็มี กลีบกระทง แล้วก็มีอะไรคะ มีฐานกระทงใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะครูเป็นก็จะให้เด็กๆนะคะ ดูวิธีการทำกระทงกันนะคะ
ทำกระทงกันค่ะ
1. ใบตอง 2. ต้นกล้วย 3. ผ้าเช็ดใบตอง 4. กรรไกร 5. ตะปู 6. ธูปเทียน วิธีการทำกระทงนะคะ
เด็กๆก็ได้รู้จักส่วนประกอบของกระทง และวิธีการทำกระทงไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ต่อเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆค่ะตรงนี้จะเป็นรูปคนนะคะ ตรงนี้ให้เด็กๆระบายสี ส่วนตรงที่ว่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีรูปกระทงแล้วก็มือให้เด็กๆนะคะ เด็กๆพลิกไปข้างหลังนะคะ กระดาษข้างหลังนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีกระทงแล้วก็รูปมือนะคะ แต่อันนี้คุณครูระบายมาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะสาธิตการเอารูปกระทงไปแปะตรงที่รูปผู้หญิงเมื่อกี้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกาวนะคะ แล้วก็สี แล้วก็กรรไกรนะคะเด็กๆ เด็กขาคุณครูก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีกระทงนะคะ แล้วก็มือทั้งสองข้างนะคะ มือนะคะ ให้เด็กๆนะคะ พับตรงข้อมือของมือแบบนี้นะคะ อันนี้อันแรกนะคะ พับลงแบบนี้ อันที่สองก็พับเหมือนกันนะคะ ให้พับแบบนี้นะคะ ไปเรามาประกอบกระทงกันนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะนำกาวนะคะ มาทาตรงที่ มือก่อนนะคะ ตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ ให้นำมือนี้นะคะ มาติดตรงที่กระทง แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่คือ แบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะอีกข้างนึงค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปเราก็จะนำกระทงนะคะ ไปติดตรงที่รูปของเรานะคะ ก็ทากาวลงไปค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆต่อไป เป็นใบงานการบ้านวิชาคณิตนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆขามาดูสิคะว่านี่คือเลขอะไรคะ เลขอะไรนะ นี่คือเลข2ใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาฝึกเขียนตามรอยปะกันนะคะ เด็กๆคะเรามาเริ่มเขียนกันที่ตัวแรกนะคะ ให้เริ่มจากตรงหัวนะคะ ค่อยๆลากลงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปมาเขียนตรงเลข2ไทยนะคะ ม้วนหัวเป็นวงกลมค่ะ แบบนี้นะคะ ขึ้นไปค่ะ ต่อไปคำว่าเลข2นะคะ วงกลม วงกลมนะคะ ม้วนหัวของออ่างนะคะ แล้วก็งองูนะคะ วงกลมม้วนหัวค่ะ ลงมา ขึ้น ต่อไปเป็นภาษาอังกฤษนะคะ to นะคะ เขียนตัว T ค่ะ ขีดเส้นตรงนี้ แล้วก็ลากลงมา ต่อไปตัว W นะคะ ให้เด็กๆค่อยๆเขียนนะคะ ต่อไปตัว O ค่ะ วงกลมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนให้ครบทุกตัวแล้วอย่าลืมระบายสีนะคะ ที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย